ມາກັບສ່ຽວເຜິ້ງ
เมียบ่
ไอ้นี่นะ
เมียบ่
เอ้ย
เมียบ่เนี่ย
ຢາກດື້
ບໍ່ແມ່ນເມຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ອງສາວ.
ເອີຍ ມື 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 ມື
ເມຍກູເດ້ ໄປໃສແຫຼະ ເມຍປຸກກີ້?
ນ້ອງກູ.
ເອີ ນ້ອງກັບມຶງເປັນລຸງກູ.
ເຮົາຊິເອີ້ນກັນຈັ່ງໃດ ສົມມຸດວ່າເປັນທ້ອງເປັນດຽວກັນນະເພື່ອນ.
ລຸງສ່ຽວ. ເອົາ ລຸງກູດູ.
ລຸງສ່ຽວ.
ມັນເຄີຍສ່ຽວເຖາະ.
ມຶງໄປເອີ້ນກູລຸງ.
ມຶງເປັນອ້າຍມັນ
ໄດ້ສັກຢ່າງ.
ເວີຍ ມາ ມາພີ້ ມາພີ້.
ເຈົ້າຢ່າລືມເອົາຂີ້ມືຂະລົນໄດ໋ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ອັນນັ້ນມືເມຍມັນບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ ໃຫ້ມັນຂະລົນພີ້ ເອົາເຈົ້າພີ້.
ເອົາ ໝາກເດັ່ນໜ່ວຍເທົ່າໃດ?
ໜ່ວຍລະພັນ.
ສາມໜ່ວຍສອງໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ລູກ. ເອົາຫົວໃຫຍ່ນີ້ບໍ່? ພໍບໍ່? 7000.
ເອົາໝາກພິກ 2000 ເດີ.
ເອົາ 30.
ສະບາຍດີເດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບ NongLat ອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ເອົາປົ່ນເອົາບໍ່?
ເອົາໝາກພິກ 2000 ແລ້ວກໍໝາກນາວ 3000.
ໝາກເດັ່ນຈັກໜ່ອຍ.
ໝາກນາວ 3000.
ຈັກໜ່ອຍບ່າຍໜຶ່ງໄປເຊີນມາຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍອີກ.
ເອົາເຂົ້າປຸ້ນໂລໜຶ່ງເດີ. ເຂົ້າປຸ້ນໂລເທົ່າໃດ?
7000.
ພາ 7000 ແລ້ວບັດນີ້.
ເຂົາຂຶ້ນ ພໍ່ກໍເກີນ 1000.
ມື້ນີ້ກະມາຢູ່ເລົ່າງາມພີ່ນ້ອງ ພວກເພິ່ນຊິພາກັນໄປຫຼິ້ນໃສເດ ໄປຫຼິ້ນຕາດບໍ່ ປະມານນີ້ແຫຼະ ຢູ່ໃນລົດເນາະ ພຸ້ນນະ ແອບກັນມາພີ່ນ້ອງ. ກະຈັ່ງໃດກໍໄປພົບພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນເລີຍເນາະ ເຮົາກໍລົງມາແວະຊື້ເຄື່ອງຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ສະມາລຳແທ້ ປາ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຄົນເນາະ ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບພໍ້ກັບທີມງານເຮົາເນາະ ນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ເອົາຫຍັບອອກມາແດດມາ <laughs> ມັນແຫຼດ ມັນເມີດ.
ພາກັນມາທ່ຽວຕາດເລາະເນາະ ຄຳໄວ້ກັບນ້ອງສາວເນາະ ພາພວກເຮົານີ້ແຫຼະມາທ່ຽວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ອັນເມືອງ ຢູ່ແຂວງສາລະວັນເນາະ ເມືອງ
ເລົ່າງາມ
งามบ่เมืองเล่างามอยู่แหละพี่น้อง
อ้าวก็เมืองเล่างาม
อยู่ตราดเลาะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ งามงามพี่น้องแนมเบิ่งใกล้ๆเนาะ
เออ เสียงรบกวนอาจจะมีเนาะเพราะว่า เขาพาใหม่
มันเป็นแบบเขากำลัง
เขากำลังปรับปรุง
ปรับปรุงเฮ็ดแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
กำลังสิเฮ็ดครัวใหม่ได้นี่เนาะ แม่นบ่เฮ้ย เขาสิเฮ็ดครัวใหม่ได้นี่เนาะ อืม เขาสิเฮ็ดใหม่ เออเนาะแบบ อันนั้น จะสิเฮ็ดแบบคล้ายๆแบบนี้บ่ทงอ่ะเจ้าเฮ้ย ว่าท่องเที่ยวจะฮะจะสิเฮ็ดแบบไร
เออประมาณนี้แหละ
ความฝันของเพิ่นเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอออันนี้เขาเฮ็ดตูเพชรอันนี้ เขามาให้เขาบ่ได้เขาซื้อเครื่องมากิน
มีเงินเนาะ
ไปเพื่อนพี่น้อง งามมาดิ เขากำลังปรับปรุงเนาะ อาจสิแม่นเฮ็ดใส่ปีใหม่นี้เนาะเพราะว่าโควิดมันก็ ยังมีแน่แต่ก็ป้องกันเอาได้พี่น้องเอ้ย กับทีมงานเฮาเนาะ เย็นดีเว้ย อากาศเย็นดีเอ้ยพี่น้องเอ๋ย ไม่ใช่เลย
แม่งไว้ได้เจ้า
ซึบ เฮ็ดอีหยังต่างกะ มาแล้วพี่น้องสถานที่
ยังมาโลดไปยังดอก
มาโลด
สบาย
เราก็มูดีดีมันบอกคอยนะ
อันนี
ว่าของเจ้ากับปั่นมันบ่ไปน้ำก็ดีแล้ว
้
มันเราก็หมายแบบนี้ได้
มันเก่งเลยเจ้าหัน
เก่งๆยังวะ
นางเอกสองอายคำไว้คนโก
สบายดีพี่น้อง
นี่ ในเอาในน้ำเจ้าอยู่สองหันเจ้าเขาเอิ่นจะว่าเนี่ยอะไร
ยาย
เอิ่นยาย ปา
น้องสาวโอ้ย
เออส่วนนี้เขากำลังฮิตน้องสาวเนาะ
น้องสาวน้องสาว น้องสาวของคำไว้เอง
เออแม่นเหรอนาก็บอกคือกันสนะ FC เขาอะไรโหมนำ
บ่ได้กูมักน้องมึงได้
บ้านกูอีกแล้วนะมึงเนี่ย
อืม
ว้าย
แบดดับบ่
แบบ
แล้วน้องรัดป่ะส่องน้องรัดป่ะ
แมน
มาถ่ายไปก็เงียบ
เอาแบบ
เบื้องหลัง
สืบข่าวสืบข่าวนี่
สืบข่าว
เป็นแบบสายสืบสายสืบแน่
ย่ายบ่ย่ายย่ายผม
เออ
เราจะไปเช่าเป็ดให้ครับ
มันนั่งพี่เขาเปิดคลิป3คนเลย
ไปเช่าเป็ดติจะหน่อยพามึงไปลอย
โอ้
ได้
มันสิลอยยวนได้จ้ะ
ลอยกับปูนี่
บ่
นะ
นะจะหน่อยก่อน
เจ้าได้ไทยไว้เจ้ากับเขาอ่ะ
ไป
นี่
โอ้ยเขาไปเสยชมเสย
ซ้ำลอย
สมเสย
เต็มแล้ว
นะ โอเคบ้างมือปากงามเลยดีไว้นะ ให้เขาเห็ดกินให้กินเลยแหละมันนางกูกินเลย เอาเฮ็ดเฮ็ดจ้ะเจ้าเป็นคนโคล้นเด้อเจ้าบ่ต้องใช้ตบมือก็อย่าเจ้าเอาขี้มือเจ้าเห็นหรอก
เว้ยพักหน้าเว้ย
เห็นบ่
เว้ยมังหน้าเนี่ยจังไง
ไอ้สิกินเองเอาโลด
เอาบ่กิน
เอา
พวกไอ้สิกิน
อันนั้นหันเจาะเลยกะ
ทับเดียวทับ ฮะ
เอา
ไว มึงก็ปึ๊กแต่ไว
โอ้ยดำเบิด
เออ
เอานี้
ดำกระซังมันเอาไว้
เอาการจ้องหันเจาะหัวมันแล้วก็บีบลงค่ะ
เจ้าผมมี
นี่
แบบนี้เอาไว้เอา
ตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บๆน้องกันกับบาบุไลมื้อนี้เด้อ เบาเบิ่งแซ่บสิเป็นบาบุไลเลยมีแต่กินกับกิน
มึงกินยังก่อนเจียวปลาหมึกกินปลาหมึก
ฝากติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนทำไมกินแต่ปลาหมึก
ต้องบ่ผ่านจ้าเกลือแม่นบ่เจียว กินแต่ปลาหมึกมันเงินเท่าใดหลายแสนเติบ
มันก็ลายแซ่บเติมสิปลาหมึก
กินแต่หมึกกับหมึกแม่นบอกเจ้าก็กินน้ำมัน
กิน
โอ้เจ้าอย่าไปกินได้ปลาหมึกอะไร มันสื่อมากก็กิน
บ่กินเยอะได้สักอย่าง
เว้ยมาพี่มาพี่
เจ้าอย่าลืมเอาขี้มือขล้นได้
นี่
เข้าใจบอกอันนั้นมือเมียมันบ่ต้องให้มันขล้นพี่เอาเจ้าพี่ น่ะ อย่าหยิบดิลูก เป็นหายเลย มันกินแต่ปลาหมึกกินแต่กับปลาหมึกมันบอก มันไม่ได้ขึ้นในบ่ว่าพาเจ้าไปลินนั่นลินนี่
เอาก้อยกินตำบักหุ่งเนาะ ทำได้ มาเอาก้อยกินตำบักหุ่งอยู่กับไปกินปลาหมึก
มึงหันว่าไปตำมะฮุงเนาะเจียว อ๋อน้องกุจิ
ปลาตอน
เรางามเรา16 ปีหนึ่งเนาะ
16
16แต่ว่าจะเอาไปเอาลงทางสาธารณะฮะ
พอดีได้หัน ไอ้เพิ่ง
ทำไมเบิ่งเลยได้
พอดี
พอดีเนาะ
เด็ก16กันเด้เด็กยัง
เออเด็กเพิ่งเออ
เอาแล้ว
เจ้าเลขเพิ่งน้อยคอยเลขเพิ่งใหญ่คอย96 เจ้า16
เออ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
แม่แล้ว
มึงจะเอาเบี้ยถูกกูได้
ทุบเลยได้ดิได้แกะ แล้วเราไปทบเสีย อีกหนึ่งดิ
นี่บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวเพิ่นแน่
ประกาศสาวเรา
จะได้ไปอาบน้ำ โอเค ลาด
อืม
ไอ้จะไปซื้อเป็ดเจ้ากอาบน้ำเนาะ ขี่เป็ดกับกาบ
<laughs>
จับกาบ
เป็ดเป็ดสิบ่จมน้ำบ่
แมลงเห็ดคอนเทนต์กูจะเข้าห้องพิษแล้วจ้ะเนาะ
บอก FC กันบอก FC
เอ้ย
บ่
เจ้าบนาเกิดมาเป็นหนองบกไวเลย
คือว่า
กูเข้าหายาก กูเข้าหายากได้เป็นหนองมึงนี่ มันอายมันไปโซเซโซเซไปซุ้มสี่ซุ้มหา มันหนองมันห่วงมึงบอกคิดนะบอกว่ามึงเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นว่าเขาก็มีอายเอ่ยหนองพี่พ่อแม่
มึงมีน้องคือกันบ่ เอามาเทิร์นไป
มาที่มันห่วงเลยมาที่มึงไปหาน้องเขาได้แบบไปหาสลีนี่ได้มึงสะทองเอาสะทองเอาพ่อแม่เขาจะมาหายบ่
เอาเป็นผู้ชายเอาไปใช้ก็ได้สบายพี่น้องเนาะ
เออขนาดว่ามึงกับบ่แล้วสัตว์
ว่าผู้หญิง นี่มันผิดอันยังเขาบอก
ผิดยัง ผิดกฎจราจร
ไปบ่สร้างยามบ่งามหมู่ก็เว้าเพื่อนนะพี่น้อง
อืม
ต้องเว้าเรื่อง
แม่นทุกคนพาเบิ่งตอนกินนะทุกคน ที่มันน่ะดีเบิด ดีเบิดยังเหลือแต่บ่ดี ชอบไปกิน
หาให้หูไปด้วย
จักหน่อยยังพอกันพี่น้อง อืม เป็นจั่งใดได้ยาย
แซ่บแซ่บ
ยังบ่ทันได้ชม
โอ้ยเอาใส่นี่ซะ
อืม ปาดตำหลวงพระบางบ่นี่ <laughs> พอดีเนาะอยู่ดาวงามมีตำหลวงพระบางเสยพี่น้อง
ผักอยู่ได้นี่
อืม คือสิกรอบเนาะเบิ่งเนื้อบักหุ่ง ปาด
โอ้ยใส่ทงสิ
เห็นที่มันนั่งหมู่ติดแถว
อืม
แซ่บนัวดี
อืม
ใส่สบมืออยู่เด้อ
มันบ่ใส่สมมือเองสินัวกว่านี้ได้นี่
อืม พอดี
ยายเชอรี่ไปเฮ็ดให้กิน
แบบบ่ต้องเพิ่มปลาแดกเลย
เอาไปกับปุกกี้เนาะสองคนคือทางนาได้เนาะ
เอา ไปเบิดไปเบิดไปเบิดสบายสบายดีพี่น้องส่องคำแซงมานี่
สมมา
อ่านะพี่น้องเนาะกินแอลกอฮอล์กับไปจะหน่อยให้เมาจะไป
น้องรัดบ่เนี่ย เอาไอ้ที่
สองน้องรัดบ่
ยังไม่ยังบ่ทันสบาย
น้องรัดสายกิน
โอ้สองน้องรัดละเอียดเด้ต้องนั่งละเอียด
ดีบ่
เพชรท้าท่าก็จะตั้งบ่ได้เลย มาลินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มากับไผมากับไผ
มากับเซียวเผิง
เมียบ่
ไอ้นี่นะ
เมียบ่
ไอ้
อยาก
เมียบ่เนี่ย
อยากดื้อ
บ่แม่นเมียเนาะพี่น้องเนาะน้องสาว
เอ้ยมือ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 
โอ้ ไปแล้วจังเว้ากัน
อืม
เมียกูเด้ไปใช่แหละ เมียปุกกี้
น้องกู
น้องมึงกับมึงเป็นลุงกู
เขาเชื่อกันจะไหนคือมันเป็นท่องไปเดียวกันนะเพื่อน
ลุงเสียว
อืม
เอามึงเอิญกูลุง
ลูกเสียว
มันเคยเชียวจ้ะ
มึงไปเอิญกูลูก
มึงเป็นอ้ายมัน
อืมลุงเซียวน้องเคยเซียวหรือก็เลย
โอ้ เฮ้ยขออนุญาตเด้อ เฮ็ดก่อนจะบาดพอได้เกิดก้มขึ้นได้ ลูกเสียว
ยามวิตาพอเท่าไม่เท่าเลยเซียว
ยังตะลิ่นแรงๆ มันฉ่ำเลย
อยู่ในบ้านกูจะเอิญมึงว่า ลุงลุง
ลูกกูเอิญ
กันออกนอกบ้านกันเสี่ยวกัน
กูจะเอิญมึงแบบไร
น้องเคย
น้องเคยเสียว
<laughs>
มันหมายความว่าน้องเคยเสียบ่ได้บ่ได้บ่ผ่านบ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
เอานอกบ้านมาห่วย
กูบอกเป็นเสี่ยวกับมึงก็ได้กูนับถือมึงเป็นลุง
นอกจ้า
เอาตัดขาดกันเสี่ยว
น้อยเดียวก็แล้ว
เนาะ
เนาะเป็นสื่อสารไปส้มเนาะ
เอาไปสิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
บ่แม่นมันนั้นคำว่าก็สิมีโอกาสอยู่ถ้าคำว่าได้ ซื้อรถซื้อหยังก็สิได้ลองไปเล่นน้ำเจียวเผิงก้อย ไปหยอกน้องเจียวเผิงก้อยพุ่นแหล้ว
เออ
ถ่ายคลิป อ่ะส่องกูผ่านพุ่นแหล้ว
ผ่านแล้วเด้
ระวัง
ผ่านยังสุดจุดอยู่
จน
ผ่านแล้ว
อ้าวมันผ่านแล้ว
ผ่านเกณฑ์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ยังทันได้เงิน
แต่ว่ายัง
ได้เลยแม่มือนี่ก็ได้เด้
เพิ่นบ่ทันไล่
มือนี่ไล่เด้อ
ท่านเลยตั้งร่วม
มื้ออื่นไรบ่
ยังไม่ได้ส่งพินได้10
ได้แล้ว
เหรียญพุ่นจากส่งพินได้
บอก
เฮียงหอน10 เหรียญ
ก็เพราะว่า
โอ้มันหอดอยู่แล้วสองหมื่นมันก็หอดเลย
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์
จะได้ก็ฝาก FC NongLat สายกินเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์
จะต้องกินคือข่อย
บุกินอะไรกินหมึก
เขาไม่กินแต่ปลาหมึกพี่น้อง
ปลาหมึกโล
คนรวย
ปลาหมึกโล30,000
เออ
แค่นั้น
มูจะว่าโอ้ FC จะคอมเมนต์ว่า ทำไมคำไว้กินแต่ปลาหมึกอย่างเดียวเนาะ
<laughs>
ไม่มีอะไรกินบ้างเหรอ
ข่อยซื้อมาหลายโลจ้ะ
เขาอยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะเขาคิดยังบ่ออกพี่น้องไอ้บ่าวความจริงนี่เนาะ
มีแต่หมึกกับหมึกเนาะ
มีแต่
บอลินมันก็บ่ค่อยมีดอกบานคำ
ถ่ายกินอย่างเดียว
เมีย
ไว้
มันลิ้นมันกินกะ บ่ค่อยไปว่าซั่นซะแต่อยู่ไห้อยู่ภูมิ
มันบ่มีอันบ้านนั่นนี่
ก็มีอยู่หรอกตัดเลาะตัดยางเข้ามาเลยเขาก็ไปจักมาแต่
ไว้ คอมึงอย่างเดียวบอกให้น้องมึงมาด้วยกูหมักแห้ง
เดี๋ยวก็ไปหาเขา
ไป เบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งไป
ว่าสิให้จะมาเป็นมือกลองให้
เดี๋ยวเสียเด้อ
ผมว่าเป็นมือกลองเจ้าผม
อย่าไปทายเอาแผ่นกูได้
อันนี้สาว
อะไรนะ ลุง
ไป
เอาอะไรไหมนี่
ต้นนี้แบบนี้
จับหน่วยมันหัน เดี๋ยวไปจับนั่นนั่น เออ ที่ไปเบิ่งภาพพี่น้องไปเบิ่งน้ำตกตาดเนาะบรรยากาศมัน
อืมน่ะเล็กน้อยดินได้ดีเนาะ คือแบบ ไปทางไหนสินะ ไปใส่เจ้าสิไปใส่ เออ
ไปยัง นี่แหละบรรยากาศพี่น้องแต่ว่ามันก็ มีเสียงรบกวนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ยินดอก เฮ้ย ไปย่างก่อน เฮ้ย ไปย่างก่อนบ่เห็น
เจอกันบ่คะ
มียางแคบๆ เจอกันแน่
ที่ไปแน่นะ
บรรยากาศโคตรได้เลยพี่น้อง
เออเพิ่นก็เฮ็ด
โอเคว่าจะเข้ามาโอเคเขาเห็น
ฮะ
แบบเขาตบแต่งแบบมันบ่ทันแล้วอันนี้
อย่าพามา นี่พี่น้อง โอ้โคตรงามเลยพี่น้อง ตกแต่
ยามแรกที่เขาจะมา เขาเห็น เสีย ต่อไป เข้ามาเบิ่งยังหั่น บ่ทันได้มีเนาะ
นี่แล้ว
อยู่นี่นี่ได เขาเฮ็ดแหละ
นี่เขาก็เริ่มเฮ็ด แต่ว่ามามันนาอยู่เทิงเขาขึ้นไปเทิง
มา เฮ็ดแบบมีรายจ่ายบ่คือว่า เฮ็ดแล้วให้เขาเช่าบ่ใช้กันมา
เฮ็ดแบบให้ มานั่งนั่งแล้วก็แค่ค่าเช่า
บ่แล้วแบบเป็นห้างอิหยัง บ่มีหยังกิน
โอ้
โอ้ยโอ้ย อากาศเย็นดีเนาะจะว่าอาบน้ำ เป็นไงตอนเช้าเจ้าก็บ่ได้อาบน้ำเจ้าก็บ่อาบ
บ่ได้ยินนะ
นะ
ไปครับ
บ่แม่นเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เราแน่เนาะเจอกัน คลิปหน้าเนาะ
เฮาก็สิไล่ปิดคลิปเพียงเท่านี้โอ้ย ไหวคือมันหยังแห้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะเป็นกำลังใจให้ ทีมงานแน่ๆพี่น้องสองคนนี่แหละพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะบาย
ทีมงานอะไรทีมงานสองคนเหรอ มันบ่แม่นทีมงานสองคน
บาย
บ๊ายบายพี่น้อง